เฮ้ยเหลือเชื่อมาก ดูเหมือนกับว่าคนที่คุณแอบชอบแอบสนใจอ่ะเขาก็สนใจคุณอยู่เหมือนกันนะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคนที่คุณแอบชอบแอบสนใจแอบส่องแอบมองเนี่ยเขาก็แอบมองแอบส่องแอบสนใจแอบชอบคุณอยู่เหมือนกันนะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับคนคนนี้อีกบ้างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้อีกบ้างไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไร ตายแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยอะไรก็เกิดขึ้นได้ดูเหมือนกับว่าเขาจะเข้าหาคุณเร็วๆนี้ มีลุ้นมากความรักนี้มีลุ้นมากดูเหมือนกับว่าน่าจะมีโอกาสที่จะได้เจอกันหรือมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณแล้วค่ะโอ๊ยมีลุ้นมากนะความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนกับว่าพอคุณอาจจะ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรืออาจจะไม่ได้คาดหวังอะว่าเขาจะเข้าหาคุณหรือเขาจะชอบคุณหรือเปล่าคุณอาจจะไม่ได้คาดหวังเลยหรือคุณอาจจะไม่คาดคิดเลยก็ได้ว่าคนคนนี้จะสนใจคุณไหมแต่รู้อะไรไหมอะไรก็เกิดขึ้นได้ดูเหมือนกับว่าเขาสนใจคุณอยู่เหมือนกันแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณนะคะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบนะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีกขอดูพลังงานหน่อยเฮ้ยมีลุ้นนะมีโอกาสนะว่าเขาจะเข้าหาคุณมีโอกาสว่าจะมีสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาได้พูดคุยกันได้เจอกันหรือได้พบปะกันอุ้ยขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอุ้ยตาย รักนี้มีหวังนะรักนี้มีลุ้นนะคนที่คุณชอบหรือคนที่คุณแอบชอบแอบรู้สึกดีๆอ่ะคนต่างวัยมะนะคนต่างวัยมะมีถ้าเป็นคนต่างวัยต้องบอกเลยมีโอกาสมากอุ้ยขนลุกมากไปหมดดูเหมือนกับว่ามีลุ้นมากนะความรักนี้ดูเหมือนกับว่าเขารู้สึกสนใจในตัวคุณรู้สึกชอบคุณอยู่เหมือนกันบางคนอาจจะแอบชอบหรือว่ารู้สึกดีๆกับคนที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่ฮอต popular หรือมีชื่อเสียงมากๆที่คุณอาจจะไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยว่าเขาจะมารู้สึกดีกับคุณไหมคุณอาจจะไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรือไม่อยากไม่กล้าหวังไม่กล้าฝันด้วยซ้ำอ่ะแต่ดูจากพลังงานตรงนี้คุณรู้อะไรมาอะไรก็เกิดขึ้นได้เหลือเชื่อมากแต่ต้องบอกเลยว่ามันเกิดขึ้นแล้วมีโอกาสว่าเขาน่าจะรู้สึกดีดีกับคุณอยู่เหมือนกัน แล้วเผลอๆนะมีโอกาสว่าหลังจากนี้หลังจากที่คุณฟังคลิปนี้จบเขาน่าจะหาทางเข้าหาคุณหรือมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณบ้างแล้วหรือหาทางที่จะเข้าหาคุณอาจจะมาแบบเนียนๆนะหรืออาจจะหาทางที่จะแบบมีการ take action หรือทำ สร้างโอกาสอะไรบางอย่างที่จะทำให้คุณกับเขาได้มีโอกาสพูดคุยกันหรือทำความรู้จักกันแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าความรักเนี้ยมีโอกาสสมหวังด้วยนะความรักเนี้ยมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะมีโอกาสเหลือเกินว่าความรักเนี้ย จะมีความคืบหน้าหรือก้าวหน้าด้วยนะ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่านี่คือสัญญาณที่จักรวาลส่งมาบอกเลยแหละนะคะ ว่าคุณกับเขาอะใจตรงกันอยู่นะ แค่หาโอกาสหาช่องทางนะ ต่างฝ่ายต่างหาโอกาสหาช่องทางที่จะแบบมาคลิกกันหรือสานสัมพันธ์กันเท่านั้นเอง แต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลย ว่าความรักนี้มีโอกาสสมหวัง มีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาความรักของคุณกำลังจะ เหมือนกับมีความสดใส มีโอกาสจะสุขสมหวังดังใจ มีโอกาสว่าความรักจะเป็นไปได้ เป็นไปดังใจนะ แล้วก็สุขสมหวังดังใจปรารถนาด้วยนะ เออนะ ใครรักนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ